อย่างแรกเลยนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเส้นผมเนี่ยเราต้องดูดูก่อนว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร อย่างคุณเนสเนี่ยสาเหตุเพียบเลย
อ่า ใช่
สาเหตุครบทุกข้อเลยครับอ่า
ครบทุกข้อยกเว้น ดี เอ็น เอยกเว้นยกเว้นกรรมพันธุ์แค่นั้นเองฮะ
อ่า <laughs> ใช่พอครบทุกข้อเนี่ยถ้าเราตัดสาเหตุออกไปได้เนี่ย
ครับ
มันก็จะร่วงน้อยลง แต่ถามว่าแล้วมันจะมันจะทำยังไงให้มันแบบกลับมาแข็งแรง
อืม
ก็อาจจะต้องใช้พวกเซรั่มบำรุงอะไรเงี้ยฮะขั้นสองก็คือเราดูแลตัวเองแล้วแต่ว่ายังไม่ดีขึ้นก็ใช้พวกเซรั่มบำรุงที่ไม่มีส่วนผสมของยาก่อน
ครับ อ่า ครับ อ่า
เพราะว่าถ้าไม่มีส่วนผสมของยาเนี่ยเราสามารถซื้อใช้ได้เองนะครับโดยไม่ต้องมาพบแพทย์
ครับ
แต่ต้องต้องผ่านอย.นะ
อ๋อ ครับครับ
จะได้ปลอดภัยเนาะแต่บางคนที่ใช้ไปแล้วเนี่ยไม่ดีขึ้นครับก็ต้อง
อื ม ครับ
step ถัดไปก็ต้องมาพบแพทย์
พบแพทย์ละ
พอพบแพทย์เนี่ย step ถัดไปก็คือการการต้องทาน
ทานยา
ทานยาแล้วก็ใช้เซรั่มที่มีส่วนผสมของยา
อ๋อ
นะครับตัวนี้ก็จะได้ผลดีครับแม้กระทั่งคนที่มีปัญหาเรื่องฮอร์โมนเนี่ยเพราะยามันจะไปยับยั้งกลไกนี้
อืม
นะครับแต่มันก็มีผลข้างเคียงครับผลข้างเคียงของยาก็อาจจะทำให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศในช่วงที่ทานยา
อืม ครับผม อ๋อนี่นี่คือขั้นตอนที่นี้ขั้นตอนนี้เอง
ใช่บางคนนะครับต้องบอกว่าบางคนแต่ส่วนใหญ่พอพอเป็นเนี่ยเขาก็จะแบบไม่เอายอมหัวล้านดีกว่าอ่า
บางคนใช่ไหมครับ พูดกันต่อๆไป อ่าเพราะว่าผู้ชายก็จะกลัวแล้ว